สวัสดีครับ แล้วพบกับเนอีกครั้งนะครับผมกับช่องของ Rebalance Clinic นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเรื่องอาการออกกำลังกายที่บ้านนะครับผม หลายๆท่านช่วงนี้ฟิตเนสปิด เราก็ต้องพึ่งการ home exercise อยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น วิ่งจ็อกกิ้งในสวนหน้าบ้านนะครับผมหรือไม่บางท่านทำในบ้านก็จะเป็นพวก ซิทอัพนะครับ squat นะครับผม โดดยางหรือว่าเล่นฮูลาฮูปนะครับกลางบ้านคนไข้ของผมเนี่ยหรือว่า บุคคลรอบตัวเนี่ยครับจะมีปัญหากันก็คือ ท่าวิดพื้น นะครับผมปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คืออาการเจ็บข้อมือ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนท่าวิดพื้นเนี่ยครับผม ถ้าเราวางมือกับพื้นอย่างนี้นะครับผมแรงที่พื้นกระทำกลับมาต่อข้อต่อเนี่ยข้อต่อมันจะอยู่ในท่า fully extension หรือว่าการแอ่นข้อมือแบบสุดช่วงการเคลื่อนไหวนะครับซึ่งตรงเนี้ยแรงที่พื้นกระทำต่อข้อต่อมันจะส่งผลให้ข้อต่อมีอาการบาดเจ็บได้ นะครับผมหรือว่าบางท่านที่อาจจะพิมพ์คอมพิวเตอร์หรือว่า เล่นกีฬาหรือว่าใช้งาน overuse มากเกินไปแล้วมันมีอาการบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยแล้วอยากจะเล่นกล้ามเนื้ออกหลังนะครับหรือว่า ตัวต้นแขนนะครับแล้วจำเป็นต้องใช้ท่าวิดพื้นแต่พอทำแล้วมันเจ็บนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีแก้ไขปัญหานี้กันหลายๆท่านก็อาจจะทราบแล้วหรือว่ารู้แล้วนะครับยังไงวันนี้เรามาทำเพื่อ คนที่ยังไม่รู้นะครับผมโอเคเราจะแก้ไขปัญหานี้กันยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามชมได้เลยนะครับ
ครับมาดูที่ตัวท่าตั้งต้นกันก่อนนะครับผม starting position นะครับที่ควรจะเป็นก็คือตัวไหล่กับข้อมือต้องอยู่ระดับตรงกันนะครับผม และสิ่งต่อมานะครับอยากให้ลองเปลี่ยนจากการหุบนิ้วเป็นการกางนิ้วครับเพื่อที่จะเพิ่มการกระจายน้ำหนักนะครับไปที่บริเวณปลายนิ้ว ส่วนต่อมานะครับลองเปลี่ยนวิธีลงน้ำหนักนะครับจากการลงด้วยฝ่ามือเป็นลงด้วยกำปั้นนะครับผม และสุดท้ายครับสาเหตุทั้งหมดอาจจะมาจากการที่กล้ามเนื้อ forearm นะครับมีความตึงนะครับผมให้ลองยืดด้วยวิธีนี้ดูครับ